สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวย ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ้นเดือนสิงหาแล้วนะครับ เผลอแป๊บๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลกันก่อนนะครับ เต็งจ๋าหายไป สอง วันจริงๆ ไม่ได้หายไปไหนนะทำไว้แล้วแต่ลืมอัพนะครับ ก็ประมาณนั้นเลย โอเค ผลเมื่อวานนี้นะครับ เต็งจ๋าให้ไว้หน้าเพจ สาม คู่นะ ตุยไป สอง ชนะ หนึ่ง นะครับ ก็ A นะครับโคเปนเฮเกนต่อนะครับ ศูนย์จุดห้า ก็เสมอไปเรียบร้อยนะครับ ไม่เคยได้กินแม่งเลยไอโคเปนเฮเกนเนี่ยนะครับ พี เอส วี ไอโอเฟนนะครับ ยังพอรักษาหน้าให้ได้หน่อยนะครับ ต่อ หนึ่ง ลูกก็ชนะไปท่วมท้นเลย ห้าหนึ่ง นะครับ ส่วน เอ อี เค เอเทนนะครับ กับ Royal Antwerp นะครับ เล่นในบ้านก็คิดว่าจะชนะเขาได้นะ แพ้พลิกชนะอ่าพลิกไปแพ้ซะงั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของนะครับสูงแรกสูงเต็มที่แจกไว้ฟรีหน้าเพจนะครับ สาม คู่อ่าวิสเซนโกเบนี่ไม่เปิดนะครับ ก็ไฮโอเฟนนะครับก็ชนะสูงแรกไปนะครับ แล้วแล้วก็ได้สูงเต็มด้วยนะครับ ส่วนโคเปนเฮเกนนั้นนะครับ ก็เสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนในกลุ่มนะครับที่ตอนคู่ของวิสเซนโกเบเราก็เปลี่ยนไปเป็นคาวาซากิกันนะครับ ก็แจ้งไปนะครับในคาวาซากิแนวทางวันนี้ครับ แนวทางวันนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ สาม คู่เหมือนเดิมจะเป็นคู่ดึกนะครับ เริ่มต้นจากเที่ยงคืนนะครับ เอ ซี สปาร์ตาปาร์คเจอกับไดนาโมซาเก็บนะครับ แล้วก็ตีหนึ่งสี่เอ่อตีหนึ่งสิบห้านาทีนะครับลีเยกาเจอกับลีวนะครับ ส่วนคู่ดึกสุดท้ายนะครับตีสองลีเกียเจอกับมิดทิแลนด์นะครับ ผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาสรุปกันอ้าวเดี๋ยวดูสรุปในกลุ่มก่อนนะครับในกลุ่มเมื่อคืนนี้ให้ไว้ทั้งหมด สิบเอ็ด คู่ <coughs> ชนะสูงแรกไป เจ็ด นะครับ สูงเต็ม ห้า ย้ำสองตาย หนึ่ง แล้วก็ไม่เปิดไป หนึ่ง คู่ก็คือคู่ของวิสเซนโกเบนั่นเองนะครับ ผลก็เป็นประมาณนี้เลยก็บวกกันตั้งแต่หัวค่ำยาวมาเรื่อยนะครับ ยันห้าทุ่มกว่านะครับ ประมาณนี้แก๊งนอนไวกลับมาอีกแล้วนะครับ ส่วนคู่วิเคราะห์ของวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน วันนี้เต็งจ๋าหยิบมาวิเคราะห์หนึ่งคู่นะครับ เป็นคู่ของ ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ระหว่างลีเกียวอร์ซอเจอกับมิดทิลแลนด์นะครับ นัดที่แล้วเสมอกันมา สาม ประตูต่อ สาม ที่บ้านของมิดทิลแลนด์นะครับ ลีเกียสามารถเอาตัวรอดออกมาได้นะครับ ตามตีเสมอ แล้วก็ผลงานในลีกช่วงนี้ลีเกียกำลังฟอร์มดีเลยนะครับ สี่ นัดหลังสุดนี่ก็ชนะ สอง เสมอ สอง นะครับ ในส่วนของมิดทิลแลนด์นั้นนะครับกำลังหายังหาฟอร์มเก่งไม่เจอนะครับ ชนะครั้งล่าสุดก็เมื่อวันที่ สิบแปด นะครับ แล้วหลังจากนั้นมาก็คือแพ้ แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง นะครับ วันนี้ออกมาเยือนลีเกียเชื่อว่าน่าจะเจองานหนักแน่นอนนะครับ ทางด้านของราคานั้นแน่นอนนะครับ เทไปทางพูนนะครับ ให้ไปทางด้านลีเกียมีโอกาสชนะแฮนดี้แคปนะครับแฮนดี้แคปอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า ทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับ สูงเต็ม สองจุดห้าทับสามนะครับ ผมทายว่าจะออกสกอร์ สองหนึ่ง นะ เจ้าบ้านชนะขอให้ออกมาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่า The Scoreboard ของเราวันนี้ยืนฝั่งข้างเจ้าบ้านลีเกียที่กำลังฟอร์มดี เชื่อว่าน่าจะสามารถผ่านมิดทิลแลนด์ไปได้ที่ราคา ศูนย์จุดห้า นะครับ ส่วนท่านที่สนใจจะเข้ากลุ่มนะครับ รับทัศนะเพิ่มเติมนะครับ ในแต่ละวันสามารถทักแอดมินได้ที่หน้าเพจ The Scoreboard นะครับ หรือคอมเมนต์ที่ใต้ลิงก์นี้ได้เอ่อใต้ใต้ช่องนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ทักทายกันมานะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ